เจอ สอง จุดต้องขุดเลย งานนี้เป็นการตรวจสอบอาการปั๊มน้ำทำงานทุก สามสิบ วินาที งานนี้อยู่แถวถนนรามอินทราครับพอผมไปถึงบ้านลูกค้านะครับผมได้ทำการตรวจสอบในส่วนของตัวปั๊มน้ำก่อนเลยนะครับตรวจสอบและทดสอบอยู่หลายวิธีครับเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้เป็นที่ปั๊มน้ำแน่นอน หลังจากตรวจสอบอย่างแน่ใจแล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นที่ตัวปั๊มแน่นอนครับผมเลยเริ่มดำเนินการนะครับค้นหาและตรวจหาในส่วนของน้ำรั่วหรือท่อแตกใต้พื้นบ้านครับพอเริ่มฟังก็ได้ยินเสียงดังออกมาไกลๆนะครับหลังจากได้ยินเสียงน้ำไกลๆนะครับผมก็เลยไล่ตัวท่อน้ำไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะเอาให้ชัดเจนที่สุดนะครับว่าท่อน้ำแตกน้ำรั่วในจุดไหน พอฟังไปสักพักครับก็ไปเจอเลยนะครับก็คือเป็นจุดต่อเติมออกมาจากตัวบ้านนะครับซึ่งจุดนี้ครับเป็นเสียงที่ชัดที่สุดนะครับเพราะนั้นผมได้ขออนุญาตลูกค้านะครับเพื่อทำการซ่อมแซมในจุดดังกล่าวครับจุดที่หนึ่งผ่านไปครับมาซ่อมแซมในจุดที่สองนะครับจุดที่สองจะเป็นท่อน้ำที่มาจากมิเตอร์น้ำนะครับที่วิ่งเข้าไปยังสู่แท้งน้ำนะครับซึ่งเรียกว่าระบบบายพาสซึ่งจุดนี้นะครับคือข้อต่อมันแตกนะครับสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ท่อน้ำแตกนะครับทั้งสองจุดนี้เกิดจากตัวพื้นบ้านลูกค้านะครับทรุดตัวลงนะครับทำให้พื้นที่ทรุดไปกดท่อหรือไปทับท่อที่มีอยู่ครับหลังจากการแก้ไขทั้งสองจุดนะครับผมได้ทำการทดสอบระบบให้ลูกค้านะครับหลังการทดสอบและตรวจสอบระบบแล้วครับว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็ได้ทำการปิดจบงานให้ลูกค้านะครับพร้อมทำความสะอาดในพื้นที่ที่ทำงานเพียงแค่นี้ลูกค้าก็สามารถกลับมาใช้ปั๊มน้ำได้ตามปกติแล้วครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ